ซ้าย ร้อย
ครับเป็นยังไงบ้างครับดูซีดี เรื่องเมื่อกี้ พอจะได้จิตสำนึกอยู่นะครับผมนะ ก็ในช่วงต่อไปเพื่อไม่เป็นเป็นการเสียเวลานะครับ ก็ขอเรียนเชิญร้อยตำรวจตรีอดิศักดิ์คนเชียงดีนะครับ ราชการบำนาญ แต่เดิมท่านทำงานอยู่ตำรวจทางหลวงนะครับบ้านข้าวสารเรานี่นะครับขอเรียนเชิญท่านครับผม
ขออนุญาตยืนได้ไหมครับ คือ นั่งไม่ค่อยถนัด ดูนะ คนรักเมียกินเอ็มร้อย คนรักเมียน้อยกินเอ็มสิบหก แต่มีอยู่คันหนึ่ง มีอยู่คันหนึ่ง แน่นอนมาก ผมไปเมืองจันทร์ไปจันทบุรีขับรถตามหลังรถสิบล้อคันหนึ่ง ขับตามไปตามไปพอขับไปใกล้ๆไปอ่าน เขาเขียนได้ดีมากนะ เขาเขียนบอกว่าดีใจจังคันหลังก็ลาวหามเลย บังหน้าถูกไหมอย่างที่สอง อย่างที่สามคือ เต็มหน้า คือปิดมาถึงนี่เลยแล้วก็เจาะไว้เฉพาะช่องตานะครับ เจาะไว้เฉพาะช่องตา นะ แบบ แบบแบบพวกนั้นนะใส่นะพวก มีมีท่านผู้ใดมีข้อสงสัยไหม มีไหม ถ้าไม่มีในด้านวิชาการก็มีความ จำเป็นจะต้อง ออกเดินทาง ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
เครื่องหมายนี้นะครับหมายความว่าอย่างไรครับ ให้เดินรถทางเดียวห้ามแซง ให้ขับรถที่ขอบความหมายของเครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรครับ ห้ามไม่ให้รถทุกชนิด เข้าไปในทางที่ติดตั้งเครื่องหมายนี้
ห้าสิบบาท ครับห้าสิบบาทข้ามผ่านทาง ห้าสิบบาทข้ามผ่านทาง ขับรถความเร็วห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ห้าขับรถ เร็วห้าสิบเมตรต่อชั่วโมง ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เอาตรงไว้ก่อนนะครับถูกต้องนะครับ